Computer Science กับ Computer Engineer จริงๆ โดยหลักการแล้วนะคะ Computer Science คือ Science จะเรียนอะไรที่เป็นองค์ความรู้ตัวความรู้ส่วน Engineer จะเรียนการประยุกต์ ดังนั้นโดยหลักการจริงๆแล้ว Science กับ Engineer ไม่ควรจะเหมือนกัน แต่ทีนี้คอมพิวเตอร์เองเนี่ยมันเป็นวิชาเชิงประยุกต์อยู่แล้ว ในหลาย ๆ ที่ Science กับ Engineer เช่นในเมืองไทยเนี่ยเรียนคือการเรียนจริงๆแล้วมันเหมือนกัน การทำงานจบออกไปก็ทำงานเหมือนกัน ในต่างประเทศบางที่เช่นโซนยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย Science จะเรียนอะไรที่ค่อนข้างเชิงทฤษฎีเชิงพื้นฐาน ส่วน Engineer จะเรียนว่าการเอาประยุกต์ใช้เอาไปทำยังไง แต่ในโซนเอเชียเนี่ยจริงๆก็เรียนไปเหมือนกันหมด สำหรับเมืองไทยเอาเฉพาะที่จุฬาหลักสูตร Engineer อาจจะดูเหมือนว่าเน้นฮาร์ดแวร์แต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอกค่ะ จริงๆ Computer Science ก็ต้องเรียนฮาร์ดแวร์แต่ว่า ฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับ Computer Science มันมักจะอยู่ในรูปของ logic วงจร logic พวกนั้น อันนั้นคือในขอบข่ายของ Computer Science แต่ทีนี้ทาง Computer Engineer ที่วิศวะที่จุฬาเนี่ยที่เขาเรียนเขาอาจจะเรียนวิชาเชิงไฟฟ้า เพิ่มขึ้นในขณะที่ Computer Science ก็จะเรียนคณิตศาสตร์ มากกว่าเขา วิชาไฟฟ้าจริงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่บังคับสำหรับ Computer Engineer หรือ Computer Science นะคะ แต่มันมันมองว่ามันเป็นวิชาเลือกก็ได้ แล้วก็จำเป็นมากไหมก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคณะแต่ละหลักสูตรอยากจะเน้นอะไร แล้วก็อีกอย่างที่ต่างกันสำหรับในแง่คนเรียนก็คือวิชาพื้นฐานปีหนึ่งปีสองวิศวะจะถูกบังคับให้เรียนวิชาพวกพื้นฐานของวิศวะ drawing mechanics พวกนี้แต่วิทยาศาสตร์ก็จะเรียนคณิตศาสตร์ เรียนชีววิทยาพวกนั้นไป มันอาจจะไม่ได้ซีเรียสมากในเรื่องในศาสตร์ Com Sci ในวิชาพื้นฐานพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวนักหรอก แต่ก็ทำให้เราเห็นอะไรที่กว้างขึ้น แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้สะดวกขึ้นค่ะ